ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์
อ๋อไลฟ์ที่ไหน
ในเพจ
เพจไหนแกนไทยแลนด์
ใช่ Miss Grand Thailand
ปิดเหรอ
ฮะ ไม่กลุ่มปิดกลุ่มเปิดเพจเปิด บรรยากาศเฉยๆแบบวันนี้พี่ฟ้าแบบเป็น คนเข้าดูแล้วอ่ะปีที่แล้วเป็นผู้เข้าแข่งขันมันก็จะต่างกัน
ใช่ มันก็จะเป็นวันนี้มันก็จะเป็น xin chào พูดไทยได้นิดหน่อยเวียดนามไม่ได้เลยค่ะ ไอชาไปไหนอะชาหายอะ
อ่ะ
เรารอน้องไหม
เพราะว่า
เนี่ยเหมือนที่ติดตามตาม หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่
กลับมาแล้วกลับมาบ้านเรากลับมาเป็นบ้านเขา เป็นไงบ้าง คิดถึงอาหารไทยมากหรอสนุกบ้างที่นู่น ที่เห็นมุมมันใหญ่มากเลยอยากรู้ว่ามุมหนัก
ที่หนึ่งเหรอ
หนักอยู่ค่ะ หนัก แต่เก่ง มันเป็นหวีแค่หัว หรอ ใช่มันไม่ใช่อ๋อมันไม่ใช่มุมมันเป็นแบบ
มันเป็นแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ แล้วพับไป
ทุกคนฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่โฮจิมินห์ปะ
ใช่โฮจิมินห์ซิตี้
สแน็คผมฟูจังอ้าว
โฮจิมินห์นะคะก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน final แล้วนะพวกเราก็จะไปให้กำลังใจนะคะ น้องอุ้ม Miss Grand Thailand ฝากทุกคนช่วยกันเขาปิดโหวตไปยังเถอะ
ปิดวันพรุ่งนี้ 20:00 น
ปะ ช่วยกันจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะก็ทำให้เต็มที่จะได้เท่าไหร่ช่างมันแต่ว่าอย่างน้อยพวกเราก็ support กันให้เต็มที่นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะก็คือคอนเสิร์ตมีพี่ฟ้ามีสแน็คมีชาลอตนะวันที่29 20 28 27มี meeting ฝากด้วยละกันใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะพิมพ์499
ใช่แล้วก็
ส่วนใครที่บินตามไปก็สามารถไปซื้อบัตรหน้างานได้
ซื้อบัตรหน้างานได้เห็นบอกมีบัตรหน้างาน
ยิ้มแห้งแล้ว
น่ารักเนาะ
สำหรับวันนี้พวกเราจะขอลากันไปด้วย
เอาละแล้วเหรอ
ไม่ใช่เอาไม่ถูกเอาให้ถูกเอาใหม่
คนละเพลง
เฮ้ยนี่เต้นได้นี่
ขอหนึ่งคอนเทนต์
แล้วชาไปไหนอ่ะ
ไม่มีใครเปิดเพลงอ่ะ
ชาล่ะ
เราเปิดเพลงนี้เร็วเราจะล่ำลากันไปด้วย
เป็นสาวเวียดนาม
สาวเวียดนามตีกันแล้วหนึ่งเนี่ย
เต็ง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  ใช่ไหมใช่ไหม
ก็
สองสาม
หายแล้ว
เออไปแล้วทุกคน
แค่ออเดิร์ฟ
ออเดิ
เราไปดูว่าถ้าพวกเราไปถึงที่นู่นจะสนุกกันแค่ไหน
ร์ฟ
ไม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยไงมันอาจจะเต้นไม่เป๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ในไทย
แต่พอไปเวียดนามปุ๊บได้
อ๋อ
เราไปสาวเวียดนามเลย
ที่นี่หมด
มามามา
มาพวกเราไปแล้วค่ะทุกคน
ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่า
บาย